สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสมบูรณ์ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ้านสมบูรณ์ก็กำลังสิออกไปสวนมันเนาะพี่น้องเนาะไปแก่มันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เดี๋ยวเราสิไปติดตามนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อไปเลยไปพี่พี่น้องเพราะว่ามันกระตากไปอยู่ทางนั้นก็แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ้านสมบูรณ์กำลังสิออกไปสวนมันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปติดตามนำกันพี่น้อง สวนมันบ้านสมบูรณ์ก็ใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็กำลังสิเริ่มออกไปเนาะ เอารถย้ายออกไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้แก่มาเลยเนาะ ตอนนี้เราก็กำลัง ออกไปสวนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปงัดก่อนพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ตัดไปที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปสวนพี่น้อง
แต่
โอ้ ออกกันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลูกชายแน่แล้วก็เมียนำพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังออกไปสวน เดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางตอนนี้ทางเข้าไปทางมันมันเล่าพี่น้องเพราะว่าสวนบ้านสมบูรณ์อยู่ใกล้บ้านนั่นโพนคูนเนาะ นี่พี่น้อง เก็บบรรยากาศทางก็โอ้ยบ่อยากดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเนาะ แต่เนาะ ยันอยากเข้า เอาเมื่อน้ำ
มาทำยังกินข้าวบ่เนี่ยนะ
เมื่อน้ำยันอยากเข้ามันสิยาก้
โอ ลูกชายทุนอยากกินข้าวแล้ว
ไว้อะ กันทำมันยาก
แม่นน่ะ
เอื่อย
ข้ามมาพัดยากข้าวอยู่เด้
อืม ชอบ
อืม
อืม แน่แน่แน่ ลืมเกิด และใส่เกิด
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราก็งัดอันนั้นที่
เออเอาเอาขึ้นเลยเนาะ
งัดเอาขึ้นมาธรรมดาสิบ่เป็นหยังดอก
มันยากสิพันคนสิพันมันยาก
อ่าเขาแก่ยังนี่พี่น้อง โอ้ เต็มเลยถ่านเนาะ
อ่าน
ถ่านนะพี่น้องเบิ่งทางก็โยกเยกโยกเยกพี่น้องเอ้ย โอ้เก่งสามทาง <laughs> มื้อนี้ก็มาแปลกๆนะพี่น้องก็ครึ้มสิคือฝนสิตกนี่เนาะ
มืดลม
มืดลมนะพี่น้องเอ้ยเจ็บเบิดต้นโต
อืม
นี่ น้ำในสะเหล่าเด้อ สะเหล่าเด้อลูกเด้อ นี่ ทางก็คกเค็กคกเค็กนะ
เขาก็เราใหญ่
นี่ อันนี้ก็มาฮอดครัวนี่พี่น้องเอ้ย
ห้วยทราย
ครัวห้วยทรายนี่
ยังแค่
รถใหญ่เข้าไปเมื่อนั้นแตกเลยท่อนี่พี่น้องเอ้ย แตกเลย จะได้ซ่อมท่อนี่แหละเดี๋ยวหน่อย
เรา
ไปไวบ่ได้พี่น้องต้องค่อยไปทางมัน ยากแล้ว
ทรงเรา โอ้ทรงเรา
โอ้ อันนี้ก็สวนมันเขาพี่น้อง แต่บ่ใหญ่ปานใด นี่ อันนี้ก็ โอ้เขาไปเก็บแหละ
แม่เขาก็เก็บให้
อืม เรียบร้อยจับแหละ อันตรายได้
เยอะตัวลาย
เสือตัวลาย
เออ ตัวละลาย
โต
ๆบ่มีนะ
ตัวลายลาย
ตัวลายๆบ่ แม่นบ่
ไอ้ลูก
อืม อืม ส่วนในชนป้าคนนั้นเนาะ ปลาตัวเล็กยังไม่ได้ก้นเลยคนนี้เนาะ ไม่ใหญ่ปานใดดอกหัวกัน
อืม
เออตึ๊บ
เออ เออ ทางก็เป็นเด็กเล็ก โหดเลยทางนี้ โยกเยกโยกเยก เพราะว่าเฮาเมื่อไปละสองรถเนาะเฮ้ย
อืม
สองรถยังบ่ครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่ เก็บอันมันนะเอาเมื่อไปแล้วสองรถพี่น้อง เต็มกระบะสองกระบะเนาะ ยังยังบ่หมดอยู่ ยังบ่ครึ่งซ้ำนะน้อยเดียวซ้ำมัน เดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสวนใหญ่หรือน้อยส่ำใด ไอ้กิน อ่าโธ่ จวดเลย เสียงขวาแล้วเลย อ่า
ดูหลาย
ลายนี้
หลายรถ หลายหนี
เอากำเมืองเรียน
อืมลายนี้
ดูหลายหนี
โอ้ โหเรียน
อ่านักเรียนกำลังไปพี่น้องเอ้ยโอ้
ดูนักเรียน หลายหนีหน่อย
เด็กน้อยเขากำลังไปโรงเรียนโอ้อันตรายเลย คอยไปครับ ย่านเขา เกาะจะก้นโอ้ยลอยเพลงเลย
เด็กน้อย
เออเออเออ อ่านนั่งนั่ง
นี่ ตอนนี้ก็กำลังสิเลี้ยวแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วนี่
เออ
นี่แหละเลี้ยวซ้ายนี่แหละ
อ่ะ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 
นี่ ฮอดแล้ว ฮอด เดี๋ยวเข้าสวนฮอดแล้วหามเลย
บ่อน ไข่
นี่เด้
ยังตั้ง
เออ
ยังไม่ยังตัง
อืม
ยังเข้าตัง
เออ นี่
มันก็ตัง
เข้าตัง ของไว้หัน
ตัง
อืมพี่น้อง
จะกัดเจอ
มาฮอดแล้วก็ฮอดหน่อยหนึง
เออเออเออ
นี่
เออเออนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นจำนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
<laughs> ยังหำ <laughs> นี่มาฮอดแล้ว พี่พี่น้องเอ้ย สวนก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะบ่าวสมบูรณ์กลไปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะ กลไปแล้วตอนนี้นะ แต่ก็ตัดไปแล้วเนาะมื้อน่ะ ตัดไปแล้ว ก็ หลายเติบได้พี่น้อง เพราะว่าบ่าวสมบูรณ์นี่ปลูกไว้ประมาณ เฮกตาร์หนึ่ง อาจจะอยู่ประมาณเฮกตาร์ยังหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้จุดนี่น้อยเดียวใช่นี่ ตัดไปแล้วเนาะ เพราะว่าพวกแม่นเบิดเลยพวกพี่น้อง พวกแม่นเบิด ท่านน่ะก็แม่นพี่น้องเอ้ยท่านน่ะก็เอ่อมุมประตูนะออกมานั่น กลไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่สมบูรณ์สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัดไปแล้วเนาะ สามสี่แถวนี่ก็ได้แล้วประมาณกระบะหนึ่งพี่น้องรถกระบะหนึ่ง น่าจะได้นะ ประมาณสามแถวสี่แถวก็ได้พี่น้อง กระบะหนึ่งนี่ได้แน่นอน พี่พี่น้องบรรยากาศเนาะ มาเมื่อนี้ก็สิครึมๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลำมันเนี่ยก็สูงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย หลายอยู่โอ้ ยังหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ ก็กว้างๆเนาะ เพราะว่าบาวสมบูรณ์ปลูกไปประมาณเฮกตาร์หนึ่งเลยพี่น้อง เฮกตาร์หนึ่งเลยแหละ เพราะว่าบาวสมบูรณ์ตัดไปมื้ออันประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อหลังพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ได้ออกมาเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยโอ้ ป๊าดโธ่ มันนี่ก็มาแบบแปลกๆเลยพี่น้องเอ้ยเสื้อก็ใส่เสื้อกล้ามอยู่ ป๊าดโธ่ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ส่วนมุมทั้งเทิงผลแม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย บาวสมบูรณ์ ปลูกไว้ประมาณเฮกตาร์หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ตัดไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ต่อมันนี่ก็ใหญ่อยู่ได้พี่น้องพี่ พี่ เบิ่งดู ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ใหญ่แฮงขนาดเลย นี่แม่นหมด เพราะว่าเราตัดไว้แล้วเนาะ ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิมากองไว้นี้พี่น้องเอ้ย นี่ ไปนี่พี่น้องเอ้ยนี่กองไว้เนาะถ้าเกิดผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อได้พี่น้องบ่าวสมบูรณ์ ตัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ป๊าดโธ่ ถือว่า <laughs> เมื่อยนะพี่น้องเอ้ยคนมื้อนั้นกันเนาะ นี่ แม่นหมดเลยทางนั้นก็ ทางหลังนั่นก็แม่นหมดเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นหมด อาจังได๋ก็ตามพี่น้องขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยมาคลิปบ่าวสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอบใจ เอฟ ซี เนาะ ที่ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมบ่าวสมบูรณ์ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องอยากขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวสมบูรณ์ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย